เอาเป็นไงล่ะครับ โอ้โหบอกแล้วไง อย่าพลาดไลฟ์เมื่อวานแจ่มจริงขนาดน้อยนะน่ะ กินสดกันไป10กว่าไม้อ่ะ นี่ยังไม่รวมตัวเน้นอีกของเมื่อคืนนะ ของเมื่อคืนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะนะครับ ไม่ว่าจะเปิดมาคู่แรกเลยเซกานะ เจอกับทูด้าก็เรียบร้อยนะครับ เต็มข้อทางด้านอุรุกวัยU20โอ้โหกดไป 3-1 หวานปากนะครับซีรัตอีกโอ้โหนี่ยังไม่รวมพวกตัวเน้นอย่างเนซิอองนาวนะโครินเทียนนะครับไปลองฟูมิเนมเซ่และมองสูงฟูมิเนมเซ่อีกนะ บุรีรัมย์ก็เต็มข้ออีกนะไม่พูดเยอะแล้วกันนะเอาเป็นว่าวันนี้ 4:30 นะครับเคลีกกับเจแปนโคตรสวยใครไม่อยากพลาด 4 โมงเราเจอกันนะครับเอาล่ะวันนี้คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะต้องบอกว่าน่าสนใจเหมือนกันเป็นทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะนี่เป็นทางด้านดันดานนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเดอร์รี่ซิตี้นะต้องบอกว่าคู่นี้ด้วยความห่างชั้นนะครับแล้วก็โมเมนตัมหรือว่าแรงจูงใจวันนี้มันห่างกันมากเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกนะเดอร์รี่ซิตี้นะครับตามหลังอย่างทางด้านเชลบอนเนี่ย เพียงแค่2แต้มเท่านั้นเอง และถ้าวันนี้สามารถเก็บชัยได้โอ้โหขึ้นไปยืนเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับ และต้องบอกว่าวันนี้เชลบอนเจองานค่อนข้างหนักด้วย ถามว่าเชลบอนจะชนะได้ไหมก็มีสิทธิ์นะครับ แต่ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกัน แต่ต่างกับทางด้านเดอร์รี่ซิตี้ที่วันนี้เจอทีมบ๊วยท้ายตารางนะครับที่ฟอร์มก็ยังไม่เอาอะไรมาก ต่อให้เล่นในบ้านวันนี้ดูแล้วไม่ได้เปรียบอะไรมาก แนะนำมองเดอร์รี่ซิตี้อย่างต่ำคือ 0.75 อย่างน้อย1เมล็ดมีแน่นอนให้เห็นนะครับ และก็อย่างที่บอกไป 4:30 วันนี้นะอย่าลืมเจแปนและเคลีโคตรสวยและเราเจอกันนะครับเอาล่ะวันนี้ผมกรเนอร์ขอตัวลาก่อน ครับ